สวัสดีครับนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับนอกกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น วิ่งบนนะครับเนาะ ก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับเรา มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ เรามาดูกันต่อเลยนะครับนอกกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติสลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น วิ่งบนนะครับเนาะสถิติที่อาจารย์คิดคำนวณไว้นะครับได้เด่น8กับ3นะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก0 9 3 2ตัวล่างออก8 7นะครับสูตรที่เราคิดคำนวณเนาะ8 3มานะครับแล้วก็8ก็มาบนมาล่างเลยนะครับเนาะสูตรนี้นะครับตัวนี้เป็นสถิติบนนะครับแต่มาทั้งบนทั้งล่างเนาะก็ยังทำการคิดคำนวณต่อนะครับสูตรในการคิดคำนวณนะครับหลักร้อยบวกกัน1ครั้งหลัก10บวกกัน1ครั้งหลัก10ล่างบวกกัน1ครั้งเท่ากับบวก0บวก5นะครับเนาะ เรามาดูสูตรกันต่อเลยนะครับเนาะท่านผู้ชม นะครับเรามาดูสูตรในการคิดคำนวณนะครับไปพร้อมๆกันเลยนะครับเนาะตัวนี้เป็นสถิติรัฐบาลฮานอยเนาะนะครับส่วนในการคิดคำนวณนะครับหลักร้อยบวกกัน1ครั้งหลัก10บวกกัน1ครั้งหลักหน่วยโทษทีหลัก10ล่างบวกกัน1ครั้งเท่ากับบวก0บวก5นะครับมาเริ่มเลยนะครับเนาะ5บวก1เป็น6 6บวก2เป็น8 8บวก0เป็น8 8บวก5เป็น13นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมา3ตัวบนออก2 8 7 2ตัวล่างออก0 4นะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ8มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ8บวก2เป็น10 10บวก0เป็น10นะครับ10บวก5เป็น15นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก106นะครับ2ตัวล่างออก8 2นะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ0มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับท่านผู้ชม1บวก0ได้1 1บวก8ได้9 9บวก5เป็น14นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก8 1 8 2ตัวล่างออก9 5นะครับ สถิติวันนี้นะครับมาล่างนะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับก็สวัสดีนะครับสมาชิกทุกท่านเด้อนะครับเนาะ นะครับ8บวก1เป็น9 9บวก9เป็น18 18บวก5เป็น23นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับเนาะงวดถัดมานะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับ3ตัวบนออก1 3 0 2ตัวล่างออก9 4นะครับสูตรตัวเลขคำนวณนะครับ3มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับท่านผู้ชม9บวก1เป็น10 10บวก3เป็น13 13บวก5เป็น18นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก0 9 3 2ตัวล่างออก8 7นะครับ สูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ3มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ9บวก8เป็น17 17บวก5เป็น22นะครับเนาะเราก็จะได้สถิติเด่นคือ7กับ2นะครับเนาะ นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับอาจารย์ต้องขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ และสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาทำการรับชมนะครับคลิปการคิดคำนวณในวันนี้เนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้อาจารย์ด้วยเด้อเนาะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับในการทำคลิปครั้งต่อไปเนาะ ก่อนจะจากกันไปนะครับอาจารย์ก็ฝากคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับอาจารย์ก็ไม่รบกวนเวลาสมาชิกแล้วเนาะก็ขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาทำการรับชมเนาะขอให้เฮงขอให้ปังกันทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ